สวัสดีครับ Dodonny Channel ครับ ผมณดอนกับ
เอิร์ธครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหา
ครับ
bushing ดังนะครับ มีเสียงเอียดอาร์ตเบื้องต้นนะครับ
ไป เราไปดูกัน
เริ่มเลยแล้วกัน
ตั้งแต่เล่นมาตัวนี้ก็ยังไม่เคยได้ทำความสะอาดจริงๆจังๆเลยฮะ
กี่ปีนะครับ <laughs> อายุประมาณ
เออ เอาว่าหลายหลายเดือนแล้วกันเนาะ
<laughs> โอเค เราจะแยก bushing นะครับผม
ฝุ่นเพียบ
โอเค อันนี้คือรู pivot ที่เราจะทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีคราบของจาระบีเก่าครับ เราจะเช็ดออกให้หมด เช็ดคราบจาระบีกับคราบฝุ่นออกให้เรียบร้อยครับผม โอเค แล้วก็ เช็ดลูกยางนะครับผมที่มันจะมีคราบจาระบี แต่อันนี้ไม่ต้องเช็ดอะไรมากแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ครับผมไอจาระบีตัวที่ใช้นะครับ จะเป็นจาระบีของโมบิลนะครับผมเป็นจาระบีทนความร้อนสูงครับ ใช้สำหรับพวกลูกยางลูก bushing ครับผม ก็เราก็จะเอาจาระบีเนี่ยทาให้รอบตัวของ bushing ครับผม แล้วก็รู pivot ครับผมกับแกน โอเค จะเละหน่อยเราเตรียมผ้าไว้เช็ดให้เรียบร้อย ตัวจาระบีเนี่ยเราจะทาแค่เฉพาะหัวกับท้ายนะครับ ไม่ไปทาตรงกลางนะครับ เพราะมันไม่ได้เกิดการเสียดสีอะไร จะทาแค่ตรงหัวกับท้ายที่รองแหวนครับผม เข้าไหมลูก โอเค เหลืออีกนิดนึง
ตอนนี้เราทำคลิปวิดีโอ Surf skate มาเป็นตอนที่สามแล้ว ยังไงก็ขอให้ช่วยกด ไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไป ขอบคุณมากครับผม